ครับตอนนี้ก็ปล่อยข่ายเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ก็น้ำขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นเรื่อยๆครับยังขึ้นไม่หยุดครับ นี่ครับ เต็มฝั่งครับเกือบเต็มฝั่งแล้วครับน้ำครับ ก็ยังลอยข่ายได้อยู่ครับ ครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานครับตอนเก็บครับ ครับก็ ลอยข่ายแม่น้ำเจ้าพระยาครับดูครับ มีชนอยู่ครับ ปลาใหญ่ครับสิบสี่เซนครับสิบสี่กับสิบหกครับ ทุ่มที่หกนะครับมีชนอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
จะเก็บให้เลยไปโน่นนะ เลยหลอไปทางฝั่งโน้นอ่ะเลยหลอกลางอ่ะเลยฝั่งโน้นอ่ะปล่อยไปมุดใส่คงล้อติดตอใหญ่แล้วเลื้อยลงมาเก็บต้องตัดทิ้งแล้ว เลยหลอไปแล้ว ข้างนอก ไปอยู่ในหลอไม่เป็นไรอ่ะอยู่ในล้อคงล้อเลยหลอไปแล้วเอาไม่ขึ้นเลย ค่อยๆเก็บไปเยอะหน่อยเยอะหน่อยได้นะ ไม่เป็นไรไปไม่ถึงเลยไปเข้าไปข้างในไม่เป็นไรแล้ว อยู่แถวหลอเลยหลอห่างวาสองวาโดนแน่
ก็มีเทรนเนอร์ครับ ขับเรือมาบอกครับ เทรนเนอร์ส่วนตัวครับ เนี่ยเหมือนมีปลาตรงนี้ นี่ครับไอ้ลึงครับโอ้โหเอาก็แล้วไอ้ลึงไซส์สองโลครับ นี่ครับหมานเช้าครับ ปลาลึงใหญ่ครับ ไอ้ลึงครับประมาณสองโลครับ เอาไอ้ลึงอีกตัวแล้วครับ นี่ครับ อีกลึงนี่สามโลได้ครับเนี่ยครับ อีลึงสองตัวแล้วครับ หมานครับ ปลาลึงสองตัวเลยครับ ปลาลึงสองตัวติดเลยครับ หมานหมานครับวันนี้ รอบแรกครับ หลังจากไหว้แม่ยานางเสร็จครับ ก็หมานปลาลึงเลยครับ ลึงใหญ่ครับไซส์สองโลกว่าสามโลครับ สุดยอด เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับว่าจะมีเพิ่มไหมแต้ม จะได้เพิ่มหรือเปล่าครับ สองตัวก็ต้องมีแล้วห้าห้าโลกว่าครับ ก็วันนี้ไม่ได้ลอยปลาเก็ดนะครับปลาตะเพียนทองไม่มีตัวครับวันนี้ครับ ลอยไปรอบนึงแล้ว ก็ไม่มีตัวครับก็เลยมาลอย สิบสี่เซนครับ เป็นข่ายต่อ สิบสี่กับสิบหกนะครับผมคืนนี้ จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ เอามาลุ้นกันครับ อยากได้เพิ่มนะครับ มันจะมีครับเอาครับ ไอ้หวายครับ ไอ้หวายตัวครับ นี่ครับโอ้ยใสห้าครับ ใสห้าโลครับไอ้ลึงใหญ่สองตัวไอ้หวายตัวครับ หมานครับ ลูกหมันครับสุดยอด ครับก็ รอบแรกของเช้านี้ครับ ก็สวายประมาณห้าโลหกโลตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาลึงใหญ่ครับ สองตัวครับ ประมาณสองโลกว่ากับสามโลกว่าครับ นี่ครับ หมานรอบแรกครับ ครับผมก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามด้วยนะครับกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าน็อต chanel นะครับ ครับก็มาเก็บขายครับ สิบสี่เซนครับ ชนเยอะครับชนห้าหกตัวก็ไม่รู้จะอยู่กี่ตัวครับ ปล่อยขายไม่ค่อยสวยเลยครับ แต่ชนเยอะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ของใหญ่ครับ ชนข้างมือครับ ครับ แล้วครับ ไหวครับ จะอยู่หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ ของใหญ่ครับ นี่ครับ ตกใจครับ ครับสองตัวครับ เดี๋ยวจะอยู่สักกี่ตัวครับรอบนี้ คนเยอะก็พาหกตัวครับ สองแต้มแล้วครับ สามแต้มครับ แล้ว สี่แต้มครับ โอ้ย เหนื่อยครับ ก็ จังหวะไม่ดีครับ จังหวะ โอ้ย ยอม สี่แต้ม